สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์นะครับ อากาศเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็เดินไปทำงานเหมือนเดิมครับ พลายแก้วเดินนำหน้าเลยนะครับผม อ่า แบงค์ก็เดินตามหลังนะครับ มา มานี่มามา ชอบแวะครับ แบงค์เราชอบแวะ นู่นแวะนี่ครับ ช่วงเช้าๆนะครับเดินเข้าทำงาน รับแขกครับกับ ทีมงานพลายแบงค์นะครับ มาดูว่านั่งถือนะครับ เอาอะไรอีกแบงค์แวะเรื่อยเลย แวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว แก้วเดินไปไกลแล้วมั้ย มา มาเร็ว มามา นี่ก็นี่ก็เป็นสระน้ำนะครับ ทิวทัศน์สวยงาม เราก็จะเดินผ่านหน้า <coughs> อุทยานวังนาคินนะครับผม อุทยานวังนาคินนะครับ นี่ข้างหลังนั่นก็ ก็ หลวงพ่อ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับนู้นหลังองค์ใหญ่นะครับ ก็เดิน อะไรเห็นแต่ตูดเนี่ย <laughs> เดินตูดแก้วดีกว่า นี่ครับ ถ้า <laughs> ถ้าแบงค์จะเดินแสงไม่ได้นะครับ ลบแก้วมันลบ หลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ ดอกไม้ เหลืองอลามเลยนะครับผม แก้วก็เดินดีนะครับดู <laughs> หางชี้ฟ้าแล้วครับ หางชี้ฟ้า <laughs> ขอประทานโทษนะครับไม่ได้ถ่ายข้างหน้าครับเพราะว่า จับแบงค์ด้วยเลยไม่ได้ถ่ายข้างหน้าดูครับ แล้วก็ถ่ายข้างหลังไปเรื่อยๆนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับผมพี่น้องเอ้ย แก้วไม่ให้แซงครับ ดูครับแก้วไม่ให้แซง ได้โอกาสแบงค์แล้ว แซง แก้วไม่ให้แซงแก้วไม่ให้แซงแก้วไม่ให้แซง แก้วไม่ให้แซง กลมแล้วนะครับพายแก้วเรากลมแล้วนะครับ แค่สองเดือนนะครับกลมแล้วแก้วกลมแล้ว ดูวิ่งจุ๊ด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 โอ้โหซุกซนเหมือนเดิมครับพี่น้อง เด็กวัดแต่ละเชือกดูไม่ได้แล้วนะครับผม ซนหน้าดูนะครับ ไม่ให้แซงดูดู ยกขาหลังอีกต่างหากครับโอ้โห มืดจัง ไม่มีโอกาสได้แซงเลยนะครับ ไม่มีโอกาสได้แซง ดูครับไม่มีโอกาสได้แซงเลยนะครับ แก้วกินน้ำอะไรเนี่ยฮะ รอแก้วอาบน้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เงียบเหงาเหมือนเดิม อยู่ เริ่มจะทาสีนะครับ ดูครับ อ่าแกเล่นน้ำก่อนนะ อาบน้ำตอนเช้าเช้านะครับ ปึ๊บ ถึงที่แล้วครับผมวันนี้เราก็ จะเป็นการปลดตัวเล็กกันนะครับ ปลดจากคอแม่ครับพอล็อกคอคอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะถอดได้แต่ละอย่างนะครับ <laughs> เล่นซะเหนื่อยเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับควานโอมครับ
ดีเอฟเอทุกทุกท่านนะครับ
ครับผม
จะอาบน้ำให้แก้วแล้วนะครับ ไม่ไปแล้ว
อันนี้ก็มาดูนะครับแก้วโดนน้ำจะเป็น จะเป็นยังไงบ้าง ดูแก้วโดนน้ำแล้วนะครับ ไปเรื่อยนะครับผม ตอนนี้ ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมสามโมงเช้านะครับ เราก็เตรียมรับแขกกันไม่รู้ว่าจะมีไม่มีนะครับวันนี้สงสัยน่าจะเงียบเหมือนเดิมนะครับผม ดูครับเอ้ยแก้วกินน้ำไปแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ตักกินตักกินเลยนะครับ ไม่รู้น้ำอะไรนะครับกินเลยพุทธนะครับ ดูครับ กินน้ำจาก หลังแม่นะครับที่ไหลลงมานะครับ <laughs> กินน้ำไปกินน้ำกับควันครับกินน้ำกับควัน ชอบเล่นน้ำนะครับแก้วเราชอบเล่นน้ำมากเลย เห็นน้ำไม่ได้นะครับ ความสุขของเด็กน้อยนะครับ ได้โดนน้ำ ดูครับ มือ <laughs> อยากจะเล่นน้ำก้มน้ำเล่นนะครับ แต่ยังไม่ค่อยเล่นนะครับช่วงนี้ เพราะว่าสระน้ำก็แตกไปแล้วนะครับ เหลือแต่อ่างครับอ่างใหญ่ครับยังไม่แตกนะครับแต่ไม่ค่อยได้ลงนานๆจะได้ลงที่ครับ ให้เล่นเป็นบางเวลาน้ำ บอลก็เล่นเป็นบางเวลานะครับ ดูหางชี้หางชี้ตูดเลยแก้ว ดูครับ แก้ต่ำลงเองก็ได้นี่อย่างนี้อย่างนี้ครับอย่างนี้ เดินเนี่ยเห็นไหมครับได้โดนน้ำนะครับอารมณ์ดี ตามภาษาเด็กครับ อ่า ควานกันน่ารักน่ารักนะครับผม หมูอ้วน หมูอ้วนน่ารักครับอะ เขาว่ามาด้วยพี่น้อง <laughs> แก้วก็ให้ถูหน้าถูตาครับล้างหน้าอาบน้ำก่อน แปรงฟันด้วยไหม
ฟันยังไม่ออกครับเดี๋ยว
อ๋อเหรออ๋อฟันยังไม่ออกนะครับออกแล้วแต่ยังไม่แข็งแรงนะครับ กำลังหัดเล่นหญ้ากับแม่อ่อนๆอยู่นะครับ ช่วงนี้แก้ว กับกล้วย งอมๆซะหน่อยนะครับถึงกินดีครับแก้วแก้วเริ่มกินกล้วยไปแล้วนะครับ วันนี้ให้ชมกันยาวๆไปเลยนะครับผมวันนี้ เช้าอาบน้ำให้แก้ว ดูครับ ลอดใต้ท้องแม่กันจับไม่ได้แล้วนะครับผมดูครับ
แอนมา แอนถอยมา เออ มาเยอะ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 
แก้วลื่นแก้วลื่นแก้วลื่นโอ้โหนะครับลอดท้องยังไม่ได้นะครับ แค่สองเดือนกว่าเองนะครับผมเนี่ยขนาดเนี้ย แก้วแข็งแรง มากเลยนะครับ แข็งแรงและขี้เล่นขี้อ้อนด้วย
พอแล้วครับผมเสร็จแล้วล้างพื้น
มาอีกแล้ว อีกบีกลากล้อ <laughs> มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำอะไรทำอะไรตีตูดสักทีได้ไหมตีตูดได้ไหมเนี่ย นะครับ วิ่งมาอีกแล้วโอ้โห น้ำกระจุยกระจายมาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรอุ้ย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 ตรงนี้มันมีไอ้น้ำขังอยู่ครับชอบมาเล่นตรงนี้น้ำมันขังครับ <laughs> น้ำขัง น้ำขังแก้ว นอนเล่นสบายใจเลยขัดผิวครับขัดผิวโอ้โหเจ้าหมูมันไปทำอะไรเนี่ยทับน้องทับน้องขี้แตกไว้เนี่ยเตะเออแก้วเตะเลยอ่าแก้วเตะเลยอ่า ไปอีกแล้วโอ้โห ตายรอดใต้ท้องแม่ไม่ได้ครับ โอ้โอ้โอ้ เสียงดังฟังชัดครับ แกมาทำอะไรนะครับจะเล่นแต่ใต้ท้องแม่อย่างเงี้ย นะครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห เล่นสไลเดอร์ด้วยเล่นสไลเดอร์ด้วยสไลเดอร์ เอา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 ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นเอาเอาดูคันคันถูเอาคันถู คันถู เอาละได้น้ำแล้วก็อย่างนี้แหละครับพี่น้อง
พอแล้วครับผม
ดูครับดูดูเตะซ้ายเตะขวาเตะหน้าเตะหลัง
มาเอาต้นลีน้ำให้เนี่ย
อืม ดูครับ แก้วทำอะไรอยู่มุม ชอบมุมนะครับแก้วชอบมุม แก้วชอบมุม แม่แม่ท่านใดก็อยากมาเยี่ยมชมก็ได้นะครับผมที่วัดวีระโชตินะครับผมมาให้กำลังใจได้หรือจะติดไม้ติดมือกล้วยสักหวีก็ได้นะครับ อ่าไอ้นะครับ ขอบคุณ พี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจช่องพลายแบงค์มาตลอดนะครับผม
ถอยถอย ถอยเร็ว ถอย
ครับผม ดูครับดูครับโอ้โห นั่นแน่แก้วเล่นมุมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ แบงค์ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับผมครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามรับชม ขอบคุณมากนะครับผมแบงค์สวัสดีครับยางแบงค์สวัสดีครับยางขอบคุณครับยางบนสูงบน สวัสดีครับพี่สวย ขอบคุณครับสวยขอบคุณครับพี่สวยลูกขอบคุณครับบนสูงสูงชูงวงด้วยบนสูง ขอบคุณครับ